สวัสดีครับ มาอัปเดตงานครับ ก็มีว่างบ้างแล้วก็มีเจ้าของแล้วบ้างนะครับ สำหรับ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยครับเป็นยกยิงครับผม อันนี้มีเจ้าของแล้วแต่ก็คือเอามาให้ดูเป็น ลวดลายครับเผื่อสนใจสั่งกัน เป็นยกยกยิง ครับ ไม้พึกครับ รางหนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าครับผม ต่อไปนะครับตัวที่สองเป็นกำคอครับไม้สะเดา อันนี้สองพัน สองพันห้าครับ รางเหมือนกันครับชุดบนเท่ากัน หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะครับ ขอบไก่ไม้เอ้ขอบไก่มีเนียมนะครับตัวมาตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็สองพันห้าครับผม ก็จะเป็นท้ายเรียบครับ แล้วก็ รางชุดบนเหมือนเดิมนะครับตัวสีบอล หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้า ต่อมาตัวที่สี่นะครับเป็นร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางดำนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ กำคอร่องนิ้วนะครับ ต่อไปตัวที่ ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าก็จะเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นขอบไกไม้ครับขอบไกไม้ชุดบนรางดำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าเหมือนกันครับ ต่างกันที่ขอบไกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ตัวนี้อยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาตัวที่หกนะครับเป็นมือสอดครับมือสอด ชุดดำนะครับมือสอดรางดำนะครับ ตัวนี้ รางเท่ากันครับเท่ากันหมดเลยนะครับร้อยสามสิบ ไก่เซฟ นะครับ อันนี้ก็สองพัน สองพันเจ็ดนะครับสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทรางดำครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้เคลือบด้านครับอันนี้เคลือบเงา สำหรับไม้ใหม่ผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับไม้ใหม่นะไม้ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้สีประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็คือมีเจ้าของ มีเจ้าของแล้วนะครับนี่มีเจ้าของแล้วมีเจ้าของแล้วนะมีเจ้าของแล้ว มีว่างกระบอกเดียวนะครับณตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเจ้าของแล้วเดี๋ยวพี่เขามาเอาที่นี่ครับ โอเคครับสนใจนะครับศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือจะมา หามานัดรับแถวโคราชได้ครับผม ก็จะประมาณนี้ ครับขอบคุณมากครับผม